สวัสดีครับ FC โน่นมาแล้วครับ มืดตึ๊บ งามไส้แล้วงานนี้ ไปไหนก็ไปเลย โอ้อย่าตกเลย ไปตกแถวเขื่อนแถวประจินแถวอะไรนู่นนะเขาขาดน้ำบ้านผมไม่ขาดน้ำนะ FC ดูแล้วกัน ว้าคึงคึงคึงเนี่ยมาเนี่ยลมเข้าหน้าบ้านนะอยู่ไม่ได้อะถ้ามีลม ดูเนี่ยมืดฟ้ามัวดินไปหมด ทางตะวันตกยังมีแดดอยู่ นี่ทิศนี้ดิโหเนี่ยฟ้าแลบแปบๆนู่นไปตกที่เขื่อนเนี่ยเขื่อนไม่มีน้ำเขื่อนศรียัดไม่มีน้ำครับ สนามชัยเขตเนี่ยไปตกที่นู่นเยอะๆไปตกในป่าตกที่ไหนเอาไปตกแล้วครับไม่ต้องมาตกที่นี่อ่ะ ไม่เคยชอบเลยครับ หน้าฝน นี่ลมเริ่มมาแล้วครับ FC นี่ถ้าตกมาก็ไม่ต้องขายแล้ววันนี้ ปิดร้านได้เลย แต่มาช่วงนี้นะ ลอยแรงลอยเร็วด้วยครับเมฆโอ้หมดฟ้าหมดดินไปหมดครับ FC นี่ดูนะหมดไปนู่นแล้วครับ นี่ก้อนนี้เนี่ยฮะโอ้ตายตายตายสถานเดียว โอ้พัดไปไหนก็ไปแล้วครับ ไปตกที่เขื่อนนะเขื่อนศรียัดอ่ะครับ FC โอ้ my god ถ้าตกมาแย่แน่ๆไม่ต้องขายแล้วหมูกระทะ ถ้าตกมาไม่มีใครโทรสั่งแน่ ขนาดป่านนี้ความจริงลูกค้าต้องโทรสั่งแล้ว เห็นเขาฝนมานะกลัว หยุดชะงักก่อนนะว่าก็ไม่รู้ นี่มืดฟ้ามัวดินเลยป้ายผมก็ยังไม่ทำนะฉีกแขกขาดให้ลมพัดรถชน นี่ครับ FC โอ้ ตายอ่ะพบกับช่องพรชัย หมูกระทะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับดูด้วยครับมืดฟ้ามัวดินมาหมด ลมเริ่มมาแล้วครับ FC นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าตกก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ FC สวัสดีครับ บ๊ายบาย